สำนักข่าว BBC รายงานว่ากรุงโตเกียวของญี่ปุ่นเริ่มโครงการออกใบรับรองการเป็นคู่ชีวิตสำหรับคู่รักเพศเดียวกัน อนุญาตให้พวกเขาได้รับการปฏิบัติเหมือนเป็นคู่สามีภรรยาแต่งงานแล้ว เพื่อเข้าถึงบริการสาธารณะบางอย่างเป็นครั้งแรก แม้จะยังขาดสมรสเท่าเทียม แต่บางคนหวังว่านี่อาจเป็นก้าวไปสู่ความเท่าเทียมทั้งญี่ปุ่น โดยใบรับรองคู่ชีวิตมีผลบังคับใช้ใน 8 จังหวัดทั่วประเทศญี่ปุ่น จะเปิดทางให้คู่รักเพศเดียวกัน ได้รับการปฏิบัติเหมือนกับคู่สมรสชายหญิงในส่วนของที่อยู่อาศัย ยารักษาโรค และสวัสดิการ แต่ยังไม่อนุญาตในบางเรื่อง เช่น การรับบุตรบุญธรรม การรับมรดก และวีซ่าคู่สมรส ทุกคนที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป ทั้งอาศัยหรืออยู่ในกรุงโตเกียว จะได้รับอนุญาตในการยื่นขอใบรับรองดังกล่าว จนถึงวันศุกร์ที่ 28 ตุลาคม จำนวนคำร้องขอใบรับรองมี 137 คำร้อง ทั้งนี้ญี่ปุ่นเป็นเพียงประเทศเดียวในกลุ่มประเทศอุตสาหกรรมชั้นนำของโลก ซึ่งไม่รับรองสมรสเพศเดียวกัน อย่างไรก็ตามเว็บไซต์ข่าวอาซาฮีชินบุนรายงานว่าโครงการออกใบรับรองที่มีการเปิดตัวเป็นครั้งแรกในพื้นที่มหานครโตเกียว ได้รับการจัดตั้งครั้งแรกในเขตหนึ่งของเมืองหลวงเมื่อปี 2558 และตั้งแต่นั้นโครงการขยายไปอีก 9 ท้องที่และ 6 เมืองทางตะวันตกของเขตมหานคร โครงการใหม่ดังกล่าวจะครอบคลุมทุกพื้นที่ของเมืองหลวงที่มีประชากร 14 ล้านคน